สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวของวันที่ 11 เดือน 9 2564 มาแบ่งปันจ้า มัดรวม 3 นอยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP จ้า ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 11 นะคะ เรามาดูผลของวันที่ 10 กันก่อนจ้า เมื่อวานนะคะ วันที่ 10 แอดให้เด่น 9 เด่น 0 เด่น 5 นะคะ วิ่งรูดนะคะ สายวิ่งสายรูดแอดให้วิ่ง 9 กับ 0 นะคะ พิเศษออก 003 นะคะ เข้าชุดเด่น 0 นะคะ วิ่งรูดค่ะมานะคะ 0 ค่ะ 03 หลุดค่ะ แอดให้ 0605 นะคะ 90 03 นี่หลุดค่ะ ล่าง 05 เข้าชุดเด่น 5 และก็ 0 นะคะ วิ่งรูด 0 นะคะ มาบนมาล่างเลยค่ะ 0 รอบแรกนะคะ เข้า 05 ชุดกันนะคะ ตรงๆจ้า ปกติ 529 เข้าชุดเด่นนะคะ 9 แล้วก็วิ่งรูด 9 มานะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้า 92 ตัวกลับจ้า ตัวที่เน้นให้นะคะ ล่าง 73 73 นี่มา 3 วันติดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าหลุดนะคะ แอดให้ 63 ออก 73 VIP นะคะ ออก 108 108 วิ่งรูดมานะคะ 0 ค่ะ ส่วนตัวเจาะหลุดค่ะ แอดให้ 04 06 05 นะคะ มี 90 08 ไม่มีนะคะ เข้าเฉพาะวิ่งรูดนะคะ ถ้าใครวิ่งรูดก็น่าจะได้อยู่นะคะเพื่อนๆ ล่าง 38 38 นี้ก็หลุดจ้า สรุปแล้วนะคะ เมื่อวานเนาะวิ่งรูดมานะคะ 9 กับ 0 นะคะ เข้าชุดเด่น 905 นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ พิเศษเข้า 05 ตรงๆนะคะ เข้าชุดกันค่ะ ปกติเข้า 29 ตัวกลับนะคะ เม็ดเดียวของเราเมื่อวานแตกนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 11 นะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจ้า เพื่อนๆที่รอแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวแอดลงให้นะคะเพื่อนๆจ้า ฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะ ของวันที่ 11 เดือน 9 2564 นะคะ มัดรวม 3 นอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ วันนี้นะคะแอดให้เด่น 1 เด่น 6 เด่น 7 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 0 นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ วันนี้แอดให้วิ่ง 1 รูด 1 นะคะ 1 กับ 6 ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบ 1 กับ 6 นะคะ ก็ลองเอา 7 กับ 0 นะคะ ไปวิ่งไปรูดหรือว่าไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เม็ดเดียววันนี้แอดรูด 1 นะคะ ถ้าใครไม่ชอบ 1 ก็ลองเอา 6 นะคะ ไปวิ่งไปรูดนะคะ ก็จะมี 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 ค่ะ 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ก็จะมี 1 0 1 2 1 3 1 6 1 8 นะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ชุดกันนะคะก็จะมี 6 4 4 0 4 2 7 0 9 9 4 9 0 นะคะ ตัวที่ขีดเส้นคือตัวที่แอดเน้นให้หรือว่าตัวที่แอดชอบนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ